ตรงนี้จอดมุมนี้ถ่ายนี่หน่อย ระวังตกคลองลงได้แล้วเข็น อย่าชนรถฉันเดี๋ยวไหลล่วง แกจอดฝั่งนู้นแหละฝั่งนู้นแหละติดบ้านธงไทย
เชิญครับเชิญครับรถเยอะหน่อยครับ
ครับผม รถเกียร์ด้านขวาสุดเลยรถ
ซ้ายไม่กล้าลดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับใหม่
เอาแค่ขวาก็พอละ
ตอนลงใช้เบรกขวาอย่างเดียวนะอย่าหน้าเดี๋ยวหัวทิ่ม
เลยทางเข้าของแม่
อ้าว
กำลังฟังเสียงเกียร์กันจะลืม
โซ่หลุด
ของไงแบตหมดเธอไม่ชาร์จแบตมา
แล้วไม่เข้า ชาร์จ
เนี่ยเกลี้ยงเลย
เอา
ชาร์จมาเช้าชาร์จมาเต็มเลย ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเธอเอาของฉันได้ฉันไม่ได้ใช้
แบตเมื่อเริ่มจะเริ่มมีปัญหาเสื่อมมาเลย ใช้ใช้ระยะ
อาจจะเป็น
โซ่มันโหลดนู่นนะผมอ่ะ
อาจจะเป็นที่ปลั๊กก็ได้เมื่อเช้าชาร์จ ไหนเฮมิน
หลุดไปมันใส่ไปเรียบร้อยแล้วหลุดไปตอนตอนที่หายไปนั่นนะ
อ๋อนี่มันมาอยู่เกียร์นี้ไม่ได้หรอก
ยักไปไหนอ่ะ
ต้องอยู่สอง
อันนี้เพิ่งขึ้นสะพาน
เหรออ๋อ
อ่าเพิ่งจะขึ้นสะพานมา
โอเค แต่ได้เลยใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวเฮมินต้องปรับปั่นช้าๆแล้วขึ้นมาสองให้ได้ยันยันยันจนสุดแล้ว
ปกติผมอยู่สองอยู่แล้วแต่เมื่อกี้ขึ้นสะพาน
ขึ้นสองอืม ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสโซ่หลุดสูงเพราะเราใช้แรงน้อยมากถ้าปั่นทางเรียบ
เจ็บหัวเข่าอยู่
อะไรวะ
ขึ้น เมื่อหมดตรงคาสะพานนะด้วย
เพิ่งชาร์จนะเนี่ย
พอดีใช่ไหม ไม่
ซื้อใบขี้เหล็กมา แฟนถูกใจแม่ขี้เหล็ก
เก๋ดังป่าวะ
โอ้กินดีค่ะใบขี้เหล็กบำรุงเลือด
เนี่ยซื้อมาปุ๊บเลย
เพราะเกปรับปรับตรงนั้นไงปรับฝั่งฝั่งเนี้ยมันก็เลย
ไม่ไม่ไม่รู้สึกไอ้ทางแต๊กแต๊กแต่มันไหลออกมาแล้วไง
ไม่เป็นไรปรับได้แต่ เดี๋ยวต้อง
เมื่อกี้ไม่กล้าปรับซ้ายเลยอ่ะ
ต้องเปิดให้เขาดู
ทำไมไม่ถอดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแหกโค้ง <laughs> เฮ้ยแต่เลนอย่างเงี้ยต้องมันปั่นมันแต่ต้องระวังชนคน
แม่เขาบอกมันช่วยกันเลี้ยงปลาเขาเอาอาหารมา
เนี่ยมุมเนี้ยสวย หาเบียร์แล้วกระป๋องนี่ดีกว่าป่ะ
ที่เลยเนี่ย เนี่ย
อ่าตอนนี้เราก็แวะมาให้ปลาให้ให้อาหารปลานะครับ
ไอ้ที่คอไอ้นี่สีแดง มันจะมีตัวใหญ่นะไปไปไหนมาหมดไม่รู้
โอ้ยมันโดนเขาถึงดันขึ้นมาเลยนะไอตัวแดงอ่ะ
เนี่ย
ดูดิดูดิมันก็สู้กับเขานะขึ้นมาได้เหมือนกันนะ
สวยไหมหางสวย
สวยอยู่ตัวเดียว
อืมเนี่ยดูดิดูมันโดนดันขึ้นมามันก็ไม่กลัว
ต้องอยู่ให้ได้นะ
อืมต้องสู้อ่ะ
ต้องอยู่ให้ได้ อ๋อ ตัวใหญ่มาก ไปโน่นเลย ไปเลย ตัวใหญ่มากเลย
เนี่ยตุ๊กหลังบ้านปทุมเราก็เนี่ยปลาเนี่ยแหละตะเพียนเนี่ยแหละ แกเนี่ยหลังบ้านปทุมพี่เพียบเลยอย่างเงี้ยเลยเนี่ย ไอ้ปลาเสือปลาเสือ
หางเหลืองๆนี่ปลาตะเพียนเหรอ
ปลาเสือนี่มาจากแม่น้ำ เนี่ยปลาเสือเนี่ยเก๋มาดูเก๋ปลาเสือแม่น้ำเนี่ยอย่างงี้
ว่าจะเอากระติกน้ำใส่ติดรถจักรยานดูเกี่หัวมา
นี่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 คือปลาเสือ
นะคะ
นี่ไง นี่เนี่ยปลาเสือแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีเยอะ แม่น้ำอยู่อย่างนี้ เนี่ยหลังบ้านพี่ที่ปทุมมาเพียบเลย
หางแดง
เออ
ปลานิลนะคะ
เนี่ยอันนี้กินอะไร ตะเพียน
ปลาตะเพียน
ตะเพียนหางแดง ทำอะไรกินนะ
ลาบปลาตะเพียน
อ้าวตัวนั้นตัวสวยๆไปไหนแล้ววะ
อ๋อ
ปลาตะเพียนต้มเค็ม
นี่นี่สวยๆอยู่นี่
การกินไป
ลาบปลาตะเพียน
แต่ตาม
อ้าว มุมเนี้ยสวย ไปต่อ ซ้ายซ้ายก่อน ซ้ายแล้ววนขวา
เนี่ยเมื่อกี้สงสัยพวกอย่างเงี้ยตอนที่อย่างเงี้ย
อ่าถอยหลังแล้วมัน
อ่ามันไม่มันถอยหลังไม่มันไม่ชอบรถมีเกียร์ไม่ชอบ
มันเหมือนจะมีปัญหา
ใช้เบรกขวาของเธอใช้เบรกซ้ายตอนลงอ่ะเพราะของเธอย้ายเบรกหลังมาอยู่ซ้าย เขาถนัดซ้ายไง แต่ของเราเนี่ยตอนลงเนี่ย ขวา
ชีวิตฉันมีแต่
นี่เขาทำใหม่หมดแล้วตุ๊กตอนนั้นเรามามันเข้าไม่ได้นะเฮียมินนะ เออ กินด้วยดิผัดไทยอ่ะ ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ ครั้งก่อนเรามามันเข้าไม่ได้ในนี้ เออ ไม่ต้องลดเกียร์ตุ๊กถ้ามีมอเตอร์ก็มอเตอร์ช่วยเต็มที่ใส่เกียร์สุดท้ายได้เลย อ้าวเหรอเสียงเหมือนเข้าเกียร์
โอ้ยจักรยานนี่โคตรเหนื่อยอ่ะ จักรยานแม่บ้านอ่ะ
<laughs> บอกจักรยานโคตรเหนื่อย <laughs> ไม่แล้วขามันไอ้นั่นด้วยขามันงอไง
บ้านก็บ่น
ขามันไม่ตึงไงถ้าขาไม่ตึงอะเหนื่อย ต้องปรับขาตึง เฮียมินเบาไปต้องเพิ่มเกียร์หนึ่ง ไม่งั้นซอยยิก กล้ามเนื้อทำงานเร็วเกิน ถ้าทางเจ็บตูด บิดไปบิดมา เฮียมิน วันนี้ก็ไปได้เว้ย โอ้เดี๋ยวนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้วก็ดูดีอ่ะร่มรื่นอ่ะ เย็นสบายหน่อย
เย็น
อืม
อากาศป่าเลย
อืม เออเขาละเขารู้เว้ยให้เราก็นั่งตรงร้านดิ เฮ้ยกินน้ำก่อนนี่น้ำก่อน มาเร็ว
เขาเรียกสะพานอะสะพาน
เร็วเร็ว ลุกมา หิวน้ำน้ำหวานหน่อย เฮ้ยเนี่ยตุ๊กเมี่ยงคำเนี่ยกินไหมอร่อย
เฮ้ยจะมาจัดเจออะไรตรงนี้เล่า ใครจะมาจัด
มาน้ำตุ๊กมา
แต่มันเบาเบาลงอ่ะ
อ๋อ
มันก็แค่ดังเหมือนเคาะอ่ะ
เนี่ยสังเกตนะถ้าหัวเข่างอนะเป็นมุมสี่ห้านะมันจะเมื่อยอย่างเงี้ยแล้วจะปวดเข่า
แล้วอย่างเงี้ยโอเคไหมคะ
เนี่ยบนบนกันเต็มเลย
แล้วเนี่ย
คือมันต้องงอเงี้ยเก๋ต้องงอได้นิดเดียว งอนิดนึง แต่ถ้าแบบงอสี่ห้าเลยไม่ได้เข่า แรงแรงปั่นปลายเท้ามันไม่ได้
เป็นภาระ เดี๋ยวมึงตามมึงตามเขาก่อน
คันนี้เปล่า
จริงเหรอ
ไปเลยอ่าผมไปเอง
นู่นนะนู้นมีหนว
เปิดเปิด เก็บภาพก่อนหายดูยาก ไปเลยตรงไป นี่เราเข้ามาปั่นในป่ากันแล้วเนี่ย ยกมือสู้หน่อยสิยกมือสู้สู้กันหน่อยวิดีโอดู สู้สู้เฮ้ยมีตามไว้มีลุงตามมาคนไว้หลงมากับเรา ไปไป ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวออกได้เองอ่ะ เออ เสือภูเขามันดีตรงนี้ถ้าเสือหมอบไม่ได้เพราะยางจะโดนบาด ยางมันจะบางมากเสือหมอบ โอ้ยภาพสวยว่ะอย่างเงี้ย
ข้าวจักรยาน
ซ้อนคันเดียวกันสองคน คันหนึ่ง
ลงตรงนี้ใช่ไหมครับ เฮ้ยนี่จ่ายตรงนี้หรือจ่ายฝั่งโน้นฮะอ๋อตุ๊กจ่ายด้วย
มาที่เราตัดแล้วของจบอ่ะ ใจ ตายกันมา
อีกเยอะ อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นเรือครับ เตรียมกลับบางนาฝั่งบ้านเรา วันนี้อากาศอบอ้าวมาก ไม่พอไม่เยอะเลยเนี่ยนักปั่นเราคนเนี้ย